ทะ
เช่นใด
น้องเหนือ
ตูอยู่อายัง นะ
Happy birthday to you พูดนะเอานั่งดีๆหน่อยจ้าเจสนิมจ๋า
ไม่รู้อะไร
โอ้ยข้ามน้ำจิ้ม
ใส่กางเกงขาสั้นค่ะ
โนนเจ้าของ Happy birthday
ของวันเกิด
ของวันเกิด
อย่างเดียว
ไหน
เดี๋ยวแล้วคนดัง
Happy birthday to you
ใจหล่อจังเลย
นี่มีมีปิ้งย่างด้วยนะคะมีกุ้ง
นั่งก่อนแล้วกัน
มีย่างกุ้ง แล้วมีปลาหมึก
ยายจะพาไปเที่ยวพม่า
อืม
อืมก็หันไปทางพุ่น
นี่นะ มาจะไปจะไปย่างกุ้งแล้ว อ่ะอันนี้มีหลานเหมือนเดิมน้องเหนือจอมซนของย่า ขี้ดื้อของย่า
เท่านั้น
อุ้ยเดือดบับบับบับเลย
น้ำแกะน้ำแข็งเอ้ยไม่ใช่แกะน้ำจิ้มโอ้คนเลย
โอ้อย่าเพี้ยนไปตัวทิศตัวเด่น
กูก็ย้ายมันยี่บ่อน้ำแข็ง
มาเด้อมากินหมูกระทะกันนะคะทุกคน
เจ๊สองตัวนี่ยึด
อ๋ออันนี้น้ำ
ทาง
อันนี้น้ำจิ้มค่ะให้มาแบบนี้หรือ
ก็สั่ง
ให้มาแบบนั้น
โอ้ย
น้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้ให้นิ่มเหรอ
พริกเผา
ให้ย่านิ่มเหรอจ๊ะ เรียกนิ่มจ๋าก่อน
นี่ไงหนูของหนูอะลูก เห็นไหม นี่ของน้องเหนือนะคะ
กินอะไรก็เขาก็ได้ก็เป็นดอกแหละกิน กินเป็ดแต่หมูสามชั้นนี่แหละชีวิตอะ
อะไร
มากินด้วยกันเออมันก็ร้อยแต่หมูสามชั้นนี่เนี่ยกูว่า
ให้แม่ กูก็กิน
ดีแฟ
โนโนโน
ไม่เอาน้องเหนืออย่าทำอย่างนั้น
ฟัง
เอ้ย
B flat
เดี๋ยว เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มใส่
C sharp A
เดี๋ยวนี้บอกนะ
B B B
เดี๋ยวมีบอกนะ
ไม่ไม่ไม่เสียงมันเป็นอย่างนี้ตอนนี้เพิ่งฟัง
อ่ะ
ไม่รู้
เออผสมใส่กิน
เก่งพอ โอ้ไม่เท่าไหร่
ผสมใส่กินคือคนบ่แม่นเจ้าของมันเกิด
นี่ โอ้ยมันบุ้งหัวซากันดอก
พวกกูมาเงืด
โน่นโน่นอันนึง
ที่คมมาโทรหามึงเถอะเด
อืม้กูก็ยังว่า
กูก็อยาก ให้แฟนกูโทรหากูจ้ะ
อืม
เอายิ่งว่ามีคนให้โทรหาเลย
โอ้ย โทรหาเนเด้อ
เออ
จำเบอร์
อองได้บ่
ทั่วน้องได้บอก
บอกสาวโทรหาอาสิเลย
เอา คิดว่าคิดว่าเอาโอ๊ตอันเคาะจังหวะให้ย่า
ให้ยาย
ไม่ใช่แล้ว
ใช่แล้วแม่
มานะคะมากินหมูกระทะด้วยกันนะคะทุกคน
เอ้านี่อะไรเนี่ยโบ
บุก
หมูสามชั้นอย่างเดียวด้วย
อ่างบอเฟิร์นกันนะ
นี่นะ
เฟิร์นตู้อยู่ เฟิร์นตู้อยู่เปล่า
ยายก็จะนี้เลยหมูสามชั้นของชอบ
เจ็บแขว
ม้วนแบบ
มาเลยนะคะทุกคนอร่อยอร่อย ไหนเว้ยถ้วยอันนี้ของน้องเหนือ
กินแบบ
น้องเหนือมานั่งกับย่าเร็ว
ไม่อยากที่จะซื้อมากๆ
น้ำจิ้ม
นี่น้ำจิ้ม
ถ้างั้นเราก็ไม่ต้องซื้อ
เดี๋ยวนะ
เอาน้ำจิ้มใส่ถ้วยนี้ก็ได้
ไม่ใช่
ฮะ
ค่ะข้าวหนูนะ
นี่ไงหนูของหนูอยู่นี่ไงลูก
เล่นฮอแม่งสบายใจเดียวเล่นอะไรก็หา
อ่ะ
ไปเล่นกับวันเกิดดิ
เอาเปล่า ปูอัดไงลูกเอามานั่งตรงนี้แกะ
เอาบอก
ดูไก่
แกะ Angry Bird แกะ Angry Bird กับปูอัด
อะไรเสียเด็กเฮียเนี่ย
Angry Bird
เร็ว
นู่นอ่ะอ่ะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน
อะไรขนาดนั้นนะไม่หาได้นะ
ผักน้อย
ตะเกียบ
ไม่มันชอบทำให้เป็นมุกเงียบก่อน
สังเกตหลายงานหลายเพลงแล้ว สังเกตหลายงานหลายเพลงแล้ว
ถ้าถ้าดูเทปรีรันได้ก็จะดีมาก
นี่ของยาย
ผมฟังเป็นปีแบบ
หมูสามชั้นเลยนะคะทุกคน
กินได้ปูเอ้ย
น้ำจิ้มฉ่ำๆเลย
กินอิ่มก่อนกูกลับบ้านก่อนกูไปเก็บกูนี่หัวแต่น้ำจิ้มซ้ำๆอยู่เนี่ย
<laughs> ฉ่ำๆเลยมานะคะทุกคนอร่อยอร่อย
ตับตับ
อืมสุดยอด ใหญ่ไหม
คนนะ
ใหญ่มาก
หนูเอ็กกี้เบิร์ด สี แดง
Angry Bird
เอาไหม ฮะ ถูกยัง
ยาย
ลงลง
ยายขอกินต่อก่อนนะคะทุกคน
โอ้ เพราะว่ามันจะหมดแล้วทุกคน
เดี๋ยวมันจะหมด <laughs> เดี๋ยวมันจะหมด ขอบคุณที่รับชมนะคะ
นี่ตะเกียบ
สวัสดีค่ะ
ไม่ปล้นเฉยๆ